ครับช่างรินครับผมจัดส่งรอบเย็นกันอีกหนึ่งคันครับคันนี้มาส่งให้พี่วิชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอนายอามนะจังหวัดจันทบุรีครับผม ตอนนี้พี่วิชัยก็กำลังทดสอบตัดอยู่นะคันนี้เป็น Sato ครับ เครื่อง แวนการ์ด สิบหก แรงนะสองสูบเกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้ลูกค้าซื้อสีเดิมนะครับ เก็บงานถาดให้อย่างเดียวนะ แล้วก็ตรวจเช็ค การตรวจเช็คอุปกรณ์ต่างๆ เบื้องต้นให้ทั้งหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยครับ อันนี้เป็นการขับครั้งแรกของพี่วิชัยเลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ ระบบเกียร์ออโต้ครับ ไม่ยุ่งยากนะฮะ วิธีการใช้งานครับ ถ้าดันน้อยนะครับ รถเขาก็จะวิ่งช้าครับ ดันมากเขาก็วิ่งเร็วครับ เนี่ยครับตัดแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ผมดู ผมให้ดูครับ เนี่ยตัดแป๊บเดียวครับ เป็นทางไปเลย ท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รถตัดหญ้าก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับ ที่ช่างรินครับ รถตัดหญ้ามือสองจันทบุรีครับ ซื้อรถกับเรานะครับ มีประกันให้ทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลอะไหล่แล้วก็บริการนะครับ เรามีครบเลยนะครับ มีมีทีมช่าง service ให้พร้อมครับ นะเดี๋ยวรับชมไปเรื่อยๆนะครับ หญ้าแปลงนี้ค่อนข้าง ทึบนะครับ ทึบแล้วก็ถี่มากเลยนะ ไม่มีช่องว่างให้เครื่องได้หายใจนะครับ แต่ว่าเครื่องเขาก็สามารถทำงานได้นะครับ นะใช้งานง่ายครับ สังเกตที่มือนะ นะเวลาจะถอยหลังก็โยกโยกไปด้านหลังนะครับ แล้วสังเกตอีกทีนะครับ ตอนจะเดินหน้านะครับ ดันกลับมานะครับ แล้วโยกเดินหน้า แค่นี้เองครับ นะโยกน้อยไปช้าโยกมากไปเร็วครับ การเร่งเครื่องก็แปรผัน แปรผันตามด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้พี่วิชัยตัดอยู่ที่ระดับสูงสุดของฐานตัดแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นครั้งแรกเนาะก็ค่อยๆลองไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพอเราเราชินแล้วเราก็ค่อยๆเอาลงได้ครับ โอเคครับก็ฝากร้านด้วยนะครับ ช่างรินครับรถตัดหญ้ามือสองจันทบุรีครับท่านใดกำลังมองหานะครับรถตัดหญ้าคุณภาพราคาถูกใจนะครับ ที่สำคัญมีประกันให้ทุกคันนะครับทักมาหาผมเลยครับที่ช่างรินครับรถตัดหญ้ามือสองจันทบุรีครับหรือจะโทรมาสอบถามข้อมูลข้อมูลอื่นๆนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ